สรุปกิจกรรมเด่นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ประจำเดือนกันยายน 2566 งานสวนป่าในสังกัดองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เป็นผู้แทนสมาคมสโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ร่วมมอบอุปกรณ์กีฬาชนิดต่างๆ เช่น ลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์บอล ลูกแชร์บอล ลูกตะกร้อ และอื่นๆ ให้แก่คณะครูและนักเรียนโดยรอบสวนป่า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีการออกกำลังกายและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสวนป่ากับชุมชน หัวหน้าฝ่ายจัดการสวนป่าตรวจเยี่ยมสวนป่าท้องที่จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 นายนิพนธ์ ปาอิน หัวหน้าฝ่ายจัดการสวนป่า พร้อมด้วยนายชัยรัตน์ กิมประเทศ ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของงานสวนป่าเวียงมอก พร้อมมอบนโยบายในการดำเนินงานและให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ ประชุมหารือทำความเข้าใจการจ่ายเงินค่าชดเชยการปลูกสร้างสวนป่า เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2566 ว่าที่พันตรีอภิชาติ จินดามงคล ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน พร้อมด้วยนายไพศาล ชัยสาร ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ และนายธนวัฒน์ โมติป หัวหน้างานสวนป่าแม่แฮดแม่สอง ร่วมหารือทำความเข้าใจการจ่ายเงินค่าชดเชยการปลูกสร้างสวนป่า งานสวนป่าแม่แฮด ระหว่างออป.กับการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีวิศวกรกำกับการกองก่อสร้างเขต 1 การรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมผู้จัดการฝ่ายก่อสร้าง กิจการร่วมค้า ITD นวรัตน์ ผู้รับเหมาก่อสร้างทางรถไฟ ณ สำนักงานองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ งานสวนป่าแม่จาง บรรยายให้ความรู้การปลูกสร้างสวนป่า เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2516 งานสวนป่าแม่จาง องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านการปลูกสร้างสวนป่า แก่นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ พร้อมทั้งได้แจกกล้าไม้สัก ณ ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ หมู่ที่ 2 ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง งานสวนป่าแม่เมาะร่วมหารือการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2516 งานสวนป่าแม่เมาะ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง หารือการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่สวนป่าและพื้นที่รอยต่อสวนป่า กับค่ายฝึกรบพิเศษประตูผา โดยมีร้อยเอกพิภพ วงศา ผู้บังคับหมู่ร้อยฝึกรบพิเศษ 3 และกพ.ร่วมคณะเข้าร่วมหารือ ณ ค่ายการรบพิเศษประตูผา สทอ.รับรางวัลการนำหลักการใช้แรงงานที่ดี เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2516 งานแปรรูปไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ร้องกวาง ส่วนพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมไม้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ได้รับรางวัลการนำหลักการการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ในการบริหารงาน จากสำนักงานสวัสดิการแรงงานจังหวัดแพร่ และได้รับคำแนะนำพร้อมนำหลักการมาปรับใช้ในการใช้แรงงานต่อไป มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาศึกษาดูงานงานสวนป่าแม่หอพระ เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2566 นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการสวนป่าไม้เศรษฐกิจ ความเป็นมาและความสำคัญของหน่วยงานองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ การปลูกสร้างสวนป่า การบำรุงรักษาสวนป่า ระบบวนเกษตรในสวนป่า การนำไม้ไปใช้ประโยชน์ การส่งเสริมไม้เศรษฐกิจภายในประเทศ และฝึกประสบการณ์ภาคสนาม การสำรวจกำลังผลิตไม้สักในสวนป่า ให้กับนักศึกษาภาควิชาเกษตรที่สูง และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เข้ามาศึกษาดูงาน ณ สวนป่าแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพงษ์ สาวภาค เป็นอาจารย์ผู้ควบคุม งานสวนป่าแม่สรอยร่วมจัดนิทรรศการโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2516 งานสวนป่าแม่สรอย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ จัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ไม้ประสักประสาน และแจกกล้าไม้ ในกิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ โดยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ณ โรงเรียนป่าม่วง ป่าคา ตำบลแม่พุง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี งานสวนป่าแม่หอพระช่วยเหลือชุมชนเหตุวาตภัย เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2516 งานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ นำเจ้าหน้าที่สวนป่าพร้อมอุปกรณ์เลื่อยยนต์เข้าช่วยเหลือชุมชนป่าไม้ หมู่ที่ 8 ตำบลแม่พระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ที่โดนเหตุวาตภัยพัดถล่มเมื่อช่วงเวลา 15 นาฬิกาในวันที่ 24 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา งานสวนป่าแม่หอพระร่วมเคลื่อนย้ายต้นไม้ล้ม เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 งานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เข้าดำเนินการร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี โดยนำรถยนต์จอหนัง เลื่อยโซ่ยนต์และผู้ปฏิบัติงาน ช่วยเก็บทำความสะอาดและเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่ล้ม เนื่องจากเหตุวาตภัย ในบริเวณพื้นที่สำนักงานอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี ตำบลแม่พระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบนจัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน จัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปี 2566 โดยได้เคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยในเวลา 8 นาฬิกา เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 28 กันยายน 2566 โดยมีว่าที่พันตรีอภิชาติจินดามงคล ผู้อำนวยการสำนักเป็นประธานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ งานสวนป่าเวียงมอกช่วยเหลือผู้ประสบภัย เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 งานสวนป่าเวียงมอก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้รับการประสานงานจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง ให้เข้าสนับสนุนและดำเนินการช่วยเหลือ เคลื่อนย้ายผู้ประสบอุทกภัย ณ บ้านพระบาท ตำบลพระบาทวังตวง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง